จังหวัด Nakronsawan Provice ผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอและผู้มีเกียรติท่านได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพเป็นผู้ที่ได้ประกอบคุณงามความ
ชุมชนเมืองนี้นะครับ มีท่านนายอำเภอท่านอาจารย์อำเภอท่านธนากรนะครับ
ครองได้ดำเนินการคัดเลือกและได้ประกาศผลการคัดเลือกให้อำเภอลาดยาว
ก็คงจะยังต้องการการสนับสนุนอยู่นะครับ คนที่กับกีฬาแห่งชาติ ในครั้งนี้ก็ขอความร่วมมือกับ การทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ 2500 ทำคุณประโยชน์กับกระทรวงวัฒนธรรมกับวัฒนธรรมของชาติศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริระดับอำเภอดีเด่นนะครับมาที่ที่ก็คงรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะจากปลัดจังหวัดที่นี่นะครับ หรือนี่มาจากปลัดจังหวัดนครปฐมนะครับตอนนี้ทำภารกิจอยู่